สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะวันนี้จะมาลอง mod Among Us Imposter นั่นเองครับผมนะ เป็น mod ที่ผมเห็นแล้วน่าสนใจ มันคงไม่เรามาหา Imposter แล้วก็เล่นเพลงไปด้วยใช่ไหมมันคงไม่ขนาดนั้น ถ้าขนาดนี้สุดยอดมากเลยนะ รู้สึก mod นี้เคยมีเวอร์ชันแรกแต่ผมไม่ได้ลองผมมาเล่นเวอร์ชันล่าสุดครับผมนะ ก็มาดูว่าเป็นยังไงก็แล้วกัน ชอบที่มีภาพในโลโก้ ข้อความ เป็นตัว Among Us <laughs> อย่างเท่ มาก ว้าขอบคุณที่เล่น วี เอส Imposter โอเค thank you หลายๆ มา เรามาลองกันเลยผมเนี่ย ว่าเป็นยังไง ไอตัวละครที่มันพูดได้ด้วยเหรอโหมี week เดียวเลยผมนะ week Among Us นั่นเอง ข้างบนขวาเขียนว่า vented ครับผมนะ หรือว่าลงช่องแอร์ <laughs> ชื่อเพลงซัดซัดมูกัสซาบอเทและ Meltdown <laughs> บ่า ดูซิเสียงมันจะเป็นยังไง Imposter พูดด้วย อะ เราพูดภาษาคนแฮะมีไม่กี่ mod ที่เราพูดภาษาคน <laughs> Holy shit นั่นมัน Imposter <laughs> ไม่ใช่คือ crewmate ต่างหาก <laughs> เบดมึงมีมีด <laughs> ไม่ต้องมาโม เออ ถือมีดถือปืนร้องบอก crewmate โอ้ ว้าดนตรีนี่ sound effect จากเกม Among Us นะผมเนี่ย อ๋อ เสียงมันคือเสียงดนตรีตอนขึ้นตอนประชุมใช่ไหม เออ ตึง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  เออ เอาเสียงมาจากอันนั้น งอเขาจะคิด โอเค งั้นเราก็มานั่งฟังเพลงกันเพลงเป็นไง มีเสียงเอฟเฟกต์มีดชำแหละด้วย ดูดูแลบลิ้น จะคิวตัวเลย ถ้าคิวตัวแฟนตัวเห็นนะเว้ย เออ ถ้าเกิดเรียกกันขึ้นมาโดนจับ imposter นะเว้ย <laughs> เออ เสียงล้อมันเป็นเสียงขึ้นตอนเรียกประชุม เข้าใจเล่น แต่เสียงอาจจะหน่อมแนมเกินหน้าตาแม่งไปหน่อย <laughs> หน้าตาไม่ยังโหด เสียงนี่ตึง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  <laughs> เออท่าทางนี่อย่าง hardcore เสียงนี่อย่างหน่อมแนม <laughs> ที่ผมยังไม่พลาดเลยใช่ไหมเนี่ย เค จะ perfect game อ่ะเพลงแรก combo มาผมเนี่ยยังไม่พลาดเลยเนี่ย เพลงแรกมันยาวอยู่เว้ย ไม่ยากเท่าไหร่ อืม perfect เอ้า มึง kill girlfriend นะ โอ้กลายเป็นวิญญาณเลย girlfriend ตู <laughs> น่า เฮ้ยเป็นฮาอะไรคาแฟนกู <laughs> เฮ้ต่อไปก็เป็นเกย์ โอ shit <laughs> เวรกรรม girlfriend บอกไม่แคร์นะคะหนูเป็นวิญญาณหนูก็ยังดิ้นต่อ <laughs> สายต่อเออเว้ย ครั้งแรกที่ girlfriend ตายบอกแล้วก็อย่างนี้แม่มต่อหน้าต่อตาโหวตออกแม่ม <laughs> Let's go โน้ตมันใช้ได้ ทั่วไปเราอยู่ใน map ลาวาใช่ไหม map ที่สาม ของเกม Among Us Let's go ฮะอย่าบอกนะจบแล้ว อ๋อตกใจมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ชอบตัวโน้ตอ่ะไม่ยากเกินไป <laughs> กดได้ตามจังหวะโน้ต วู้ สวย เย่ ง้อ เฮ้ยจะ perfect เพลงที่สองเหรอ ว้าไม่พลาดเลยสองเพลงแล้วเออใช้ได้เอ้าอะไรเอ้า แล้วมันจะแข่งกับใครทีนี้กูตายเนี่ย ไม่กูเป็นพีกูก็ยังเล่นต่อ <laughs> ทำไมเป็นคากรูเบส <laughs> ทำไมยังพูดได้อีกวะ <laughs> ต่อเลยอะ <laughs> เออตอนนี้เป็นผีหมดแล้วผมนะโดนฆ่าหมดฮะนี่เอ้ยจะว่าไป ข้างหลังมีพวกมาคนอื่นนะผมนะ เพื่อนมันคือสีเขียวสรุปแล้วที่เป็น impostor รอบนี้คือสีแดงสีเขียวผมนะ คนอื่นมึงรู้หรือยังเนี่ยโหวตออกทีเฮ้ย <laughs> โอเค โอ้ no โหพลาดเผลอพลาดจนได้ผมนะ จังหวะแบบนี้ถ้าพลาดทีพลาดยาวเลยเนี่ย ยิ่งจะ perfect ก็ได้นะเพลงนี้ ยังพอไหวแหละ อะไรเริ่มหมดเลยไงโอชิต โอ้ยชิต จริงๆนะตัวโน้ตกับเพลงนี่เล่นได้เพลินมาก ไม่น่าพูดเลย <laughs> โอเค อาจจะไม่ถึงกับ perfect ครับผมนะ เพราะโน้ตก็เยอะอยู่ เย่ชูสองนิ้ว <laughs> โอ้มีเสียงตอนท้ายเลย <laughs> โอเคเพราะนั้นคือ mod Among Us ครับผมนะเฮ้ยผมขอลองเพลงสุดท้ายอีกทีได้ไหม มันอาจจะ perfect ได้นะ ถ้าทำดีๆ เออไหนๆก็เสร็จไวแล้วมันมีอยู่แค่นี้ อืม Meltdown แต่โดยรวมแล้วเป็น mod ที่เพลงมันแล้วก็ตัวโน้ตมันใช้ได้ผมนะ แล้วก็ชอบเนื้อเรื่องที่เรารู้ว่าใครซัดบ้างอะไรบ้าง ประเด็นคือแม่งฆ่ากูตายหมดเลยฮะนี่มันโหดมาก Imposter สีแดงนี่มันเก่งมากผมนะ ไปเจอกับหลายๆ mod นะ ต่างโลกเจอปีศาจไม่เคยตายไอ้ห่านี่แม่งยิงทิ้งเลย <laughs> เฮ้ยผมพลาดไปแล้ววะ โอ้ยพลาดไปแล้วสามที โอเคไม่เป็นไร อ้าวพลาดอีกรอบแล้ว <laughs> ก็แถบไป แม่นเสียดาย มันเป็นไปได้นะถ้าเกิดเล่นอีกสักหลายๆรอบ แต่ว่าไม่เป็นไร แต่ชอบเพลงอะไรแบบนี้ผมนะที่มันมีโอกาสที่จะทำได้ perfect เออไอพวกเพลงแบบนี้ผมจะชอบมาเล่นรอบที่สอง แต่พวกเพลงที่เอายากเอาแค่รอดพอนี่ไม่ค่อยอยากจะกลับไปเล่นเท่าไหร่ แต่เป็นเพลงที่แบบว่ามันเป็นไปได้ที่จะ perfect นี่ทำให้ผมอยากจะเล่นหลายรอบมาก ชอบอะไรแนวนี้ ฟ้ากูเผลออีกอะ โอ้เกลียดการ switching ตรงนี้มาก ปรับตัวไม่ทัน พลาดไปเก้าดีขึ้นแต่ว่า อืม โอเค นั่นคือการเล่น mod Among Us ทั้งหมดครับผมนะ ใครเป็น Imposter เราได้รู้กันแล้ว สีแดงโดดเด่นมาเชียร์ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้อีกลืมกดไลค์กันเยอะผมนะผมเล่น mod อะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye หน่อย good night.